วิธีการ ทำงานของเครื่อง Mimaki ซี จี หกสิบ เอส อาร์ หลังจากเปิดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะอ่านค่าตัวเลข พอมันอ่านค่าตัวเลขเสร็จมันก็จะขึ้นโลหน้ากระดาษ จะกดซ้ายหรือขวาให้เรากดไปทางที่ขวาไปกดกดปุ่มขวา เพื่อ ที่จะโล หน้ากระดาษ ตอนนี้มันเช็คค่าหน้ากระดาษอยู่ พอเรากดโลหน้ากระดาษเสร็จมันก็จะทำการ โหลดกระดาษ เพื่อเช็คค่าหน้ากระดาษ เซ็นเซอร์ของเครื่อง Mimaki จะทำงาน หลังจากมันเช็คหน้ากระดาษเสร็จ มันก็จะ feed สติกเกอร์หรือ feed กระดาษกลับไปยังจุดเริ่มต้น ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอที่เราโหลดกระดาษเสร็จเรียบร้อย ให้เรากด N ออก มันจะเข้าหน้าจอ คัดสี่ ถ้าเราจะตั้งหน้าจอ ใบมีด ซึ่ง เราจะต้อง ไปตั้งที่คำว่า True กด True มันจะเป็นการตั้งค่า ใบมีด มันมีทั้งหมด ห้า option ที่เราจะเลือก แล้วก็กด True ไปว่าเราจะใช้ option ไหน option ที่หนึ่งเนี่ยแรงกดอยู่ที่ speed สิบห้า อ่า offset อ่าแรงกดอยู่ที่สามสิบห้า offset ที่สามสิบถ้าเราไม่ต้องการ cut หนึ่งแล้วก็กดที่ two เปลี่ยนเป็น cut สอง cut สาม หรือ cut สี่ cut ห้าได้ เราสามารถที่จะตั้งค่าแรงกด หรือ speed ของเราเองได้โดยใช้ปุ่มกดทั้งหมดสี่ปุ่มตัวนี้ ถ้าตอนนี้มันอยู่ที่ speed ที่ห้าสิบ เราต้องการเพิ่ม speed ให้เรากดบนหรือล่าง ถ้ากดบน speed จะเพิ่มขึ้น ถ้ากดตัวล่าง speed จะลดลง เราต้องการ แรงกด เราก็กดปุ่มทางขวามือให้มันเลื่อนมาอยู่ตรงแรงกดของใบมีด ตอนนี้มันอยู่ที่หกสิบก็เหมือนกัน เราต้องการแรงกดที่น้อยลงก็กด ปุ่มล่าง ถ้ากดถ้าต้องการแรงกดมากขึ้น ก็กดปุ่มบน แล้วเราก็กด enter เพราะ offset มันอยู่ที่สามสิบที่เราตั้งไว้แล้ว กด enter เพื่อที่จะออก ตอนนี้มันก็จะอยู่หน้าจอปกติ ถ้าหากเราต้องการจะเทสใบมีดว่าตัดขาดไม่ขาดให้เรากดที่ฟังก์ชัน มันจะขึ้นคำว่า data clear ไม่ใช่ให้กดที่ฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง ให้ขึ้นหน้าจอ Squeak Cut ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ enter หนึ่งครั้ง มันจะเป็นการเทสใบมีด นี่นะครับ นี่คือการเทสใบมีด อ่า แล้วก็ถ้าเราต้องการจะเลื่อนหัวซ้ายขวา เราต้องอยู่หน้าจอ แบบนี้นะครับ ก็กดปุ่มสามารถเลื่อนหัวตัดไปทาง ซ้ายมือได้เลย อ่า ถ้าเราต้องการไปทางขวา เราก็เลื่อนกดปุ่ม หัวตัดมันก็จะเลื่อนมาทางขวา นี่นะครับ ถ้าเราต้องการเดินหน้าสติกเกอร์ เราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ สติกเกอร์มันก็จะเดินหน้า มันจะเป็นการเช็คหน้าสติกเกอร์หรือหน้ากระดาษโดยคิดเป็นมิลนะครับ เท่ากับตอนนี้มัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด มิล ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดออกมา นี่นะครับ ถ้าเราต้องการ ถอยหลัง สติกเกอร์ถอยหลังก็กดตัวบนนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะ feed ถอยหลังนะครับ นี่ครับ แล้วหน้าถอยหลังนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ เราก็ กด enter เพื่อที่จะ ออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นหน้าจอ ทัชสี่ ทีนี้เราต้องการที่จะตัดสั่งตัดสติกเกอร์ ให้กด เป็นคำว่ารีโมทนะครับ กดรีโมท ให้ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ รีโมท มันก็จะสามารถสั่งตัดสติกเกอร์ได้แล้วนะครับ ก็เราก็ไปทำแบบในในโปรแกรมแล้วก็สั่งตัด โดยใช้
เขาบ่เห็นเห็นเห็นใหม่เนาะ
อ่า ปลั๊กอินไฟคัตของ Mimaki นะครับ กดที่ ตรงนี้นะครับ ใบมีดเนี่ยปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอของไฟคัต Mimaki นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เราก็กด pause ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้หน้ากระดาษมันเกินนะครับ หน้ากระดาษของมันเกิน มันอ่านค่าเกิน มันก็จะขึ้นไม่สามารถที่จะสั่งตัดได้นะครับ ถ้า ถ้าอย่างเงี้ยมันขึ้นตัวเหลืองอ่ะห้ามอ่ามันสั่งตัดไม่ได้แล้วกดออกไป เพราะว่าหน้ากระดาษมันเกินนะครับ ก็ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ